It's not a game. It's a
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jk Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ล่าสุดข้อมูลเชิงลึกและฟีเจอร์เด่นจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Mercedes-Benz C-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงยกระดับมาตรฐานของความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง C-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้นเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบอย่างประณีตและกลมกลืนกันอย่างลงตัว ไฟหน้าเลดแบบใหม่และกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ช่วยให้รถดูโดดเด่นมากขึ้นบนท้องถนน ในด้านเครื่องยนต์ C-Class มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรแบบ สี่ สูบที่ผสานระบบไมลอไฮบริดเพื่อให้การขับขี่ราบรื่น ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถทั้งในเมืองและทางไกล ภายในห้องโดยสารสะท้อนความหรูหราตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz ด้วยวัสดุคุณภาพสูงการตกแต่งอย่างมีระดับและไฟสร้างบรรยากาศที่ปรับได้ตามความชอบ หน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ที่มาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงที่ล้ำสมัยอีกทั้งยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เบาะนั่งได้รับการออกแบบเพื่อความสบายสูงสุด โดยมีฟังก์ชันปรับอุณหภูมิอุ่นเบาะระบายอากาศและนวดตัวเบาะผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่เพิ่มขึ้นพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆระบบเสียง Burmester ที่อัปเกรดช่วยให้ประสบการณ์ฟังเพลงเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยถูกยกระดับด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ปรับปรุงให้ใช้งานได้ดีขึ้นในสภาพการจราจรหนาแน่นหรือขับทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อเรียนรู้และปรับแต่งการใช้งานให้เหมาะสมกับพฤติกรรมของผู้ขับไม่ว่าจะเป็นการปรับอุณหภูมิแนะนำเส้นทางหรือเลือกความบันเทิงในรถ โดยรวมแล้ว Mercedes-Benz C-Class ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษามาตรฐานความเป็นเลิศของแบรนด์ พร้อมผสานความทันสมัยทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัว หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆเปรียบเทียบรุ่นต่างๆและข่าวสารในวงการยานยนต์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ที่ Jk Auto Review ช่องที่พาคุณสัมผัสรถหรูถึงหน้าจอ
It's not a game. It's a rage thing.